สวัสดีครับ รีแอคชั่นพี่นาค 5นะเพิ่งออกมา 5-6 วันแล้วนะเป็นทีเซอร์ แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสได้รีแอคชั่นตัวอย่าง พี่นาคเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงภาค 5 ผมก็ดูมาทุกภาคแหละ มีภาคเดียวที่ผมไปดูในโรงก็คือภาคที่ 4นะพี่นาคไปดูในโรงเลย แล้วก็มันลูกๆชอบด้วยแหละตอนนั้น แต่ตัวเราเนี่ยดูได้ พอไปดูมันก็โอเคอยู่นะมีเรื่องราว มีเขาเรียกว่าเส้นเรื่องหลัก มากกว่าหอแต๋วแตกอีก แต่ตลกเรื่องอะไรใกล้เคียงกัน แล้วก็มีตำนานเรื่องพญานาค จากภาคแรกที่ไม่ได้บวชจะบวชก็ไม่ได้บวช มาผูกกับเรื่องตำนานพญานาค มาผูกกับเครื่องรางของขลัง ผูกกับเรื่องราวของคนที่ใช้ผ้าเหลืองในทางที่ผิด และตอนนี้แต่ละภาคมันก็ทิ้งเชื้อเอาไว้ ว่าจะต้องมีภาคต่อ และภาคที่ 4 มันก็ทิ้งเชื้อไว้นะครับว่าเด็กเป็นที่เป็นเณรตั้งแต่เด็กตั้งแต่ภาค 1 2 3 มั้งตอนนั้นภาคที่ 4 มันโตแล้ว มีอะไรตามมาตอนที่เขาบวชเราทำให้เราอยากรู้ มาดูซิว่ามันจะไปยังไง เส้นเรื่องเรื่องนี้มันจะไปยังไง เหมือนจะเป็นโซ่ตรวน สองไอตัวละครสองตัวนี้ไปไหนก็โดนผีหลอก แต่ต้องเป็นผีนาคด้วยนะ อะไรล่ะ เหมือนจะดุทุกตัวเลย
กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> 3 มีนาใกล้ละใกล้ละนะเนี่ยหนังไทยมันจะออกอีกเดือนเนี่ยค่อยโปรโมทมันน้อยไปไหมเหมือนโอมุคาเดะรู้ปุ๊บอ้าวเข้าแล้วนะทำให้เราแบบตั้งตัวไม่ทัน เลยไม่ได้รีแอคชั่นเลย แล้วก็อยากดูด้วยเรื่องเนี้ยโอมุคาเดะเนี่ยนะเพิ่งเข้าไปสัปดาห์นี้ยังไม่ได้ไปดูพี่นาคภาคนี้สังเกตดูทีเซอร์ออกมาตั้งต้น ตัวนาคดุทุกภาค แต่ตอนจบออกมาไม่เท่าไหร่นะไม่ดุเท่าไหร่นะพอดำเนินเรื่องไปจนจบ ลงเอยด้วยดีเสมอ ไม่สมกับที่ดุแต่ไม่เห็นเขา เกี่ยวอะไรกับที่อะไรเขาเรียกว่าพญานาคอะไรเลย หรือว่ามันน้อยไป ยังไม่ได้เห็นอะไร ที่สำคัญผีนาคตัวเนี้ยจะต้องถูกคุมขัง ทำอะไรผิดแล้วก็ถูกล่ามโซ่แล้วตาย แน่ๆ พอสังเกตดูมีโซ่ล่ามที่ขา แล้วก็จึงทำให้แค้น ทุกคนต้องตาย และไอ้พวกเนี้ยนะ แก๊งเนี้ย แก๊งอะไรอะ แก๊งกระเทยอะ เออ ตูน คุณตูน คุณอะไรกัน ผมจำไม่ได้เลยชื่อเขา ก็ยังมาเจอผีนาคเหมือนเดิม เหมือนดวงสมพงษ์กันยังไม่รู้ ทำไมเขาไม่หาตัวละครใหม่บ้าง แบบภาคนี้เชื่อมไปหาตัวละครใหม่ก่อน พวกนี้ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ หรือว่ามันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกับหอแต๋วแตกที่ต้องมีแพนเค้กกับอะไรจาตุรงค์อ่ะ เรามันบอกอะไรไม่เยอะหรอก ต้องรอดูตัวอย่างเต็มนะ อันนี้มันน้อยเกิน นิดเดียว แต่ที่แน่คาดหวังความฮาได้เลยนะ กลิ่นอายผีนาคชัดเจนนะครับ